สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มามื้อนี้มาหลิ้นนำสาวเดือนนะจ๊ะพี่น้องเพิ่นกะ เฮ็ดส้มมาสู่กินมีหมากกะทันแล้วก็แจ่วเพิ่นพี่น้องแจ่วเผ็ดดิบ
เจียวก็เจียวบักเผ็ดดิบ
เพิ่นว่าบ่มีเผ็ดห้าวมาเลยจ้ากินกันพี่น้องเห็นหมากกะทันแล้วก็น้ำลายแตกพี่น้อง
กุ้งนี่ก็แซ่บได้กุ้งนั้นก็แซ่บเพราะว่ามันมากใหญ่
ยั่วๆนี่อันนี้คือสิเป็นน้ำอันนั้นนะ น้ำอยู่แต่ว่า
บ่ได้อันนี้ก็แซ่บคือเดียวได้กุ้งนี่ก็ได้
กินหมากกะทันพี่น้อง
บ่จะบ่ได้มาสุกเลยค่ะ
หน่อบักใหญ่ๆ
กินมันลงมาสุกมันก็แซ่บเลยนะ
มาหมากดิบมันก็แซ่บพี่น้อง ยั่วๆกันพี่น้องน้ำลายแตกนะ
มันบ่ส้มได้มากส่ำนี้ได้ มันนี่ละหวานมัน
ดิบๆนี่เอาส้มๆจังได๋ อยู่นี่จีนาเพิ่นอยู่นำพ่อเพิ่นนะพี่น้อง
อยู่เทิงเฮือน ดื้อคันลงมา
มาบ้านทั้งที่เขามาลิ้นน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดนๆยังได้มา
แม่น บ่ค่อยได้มาพี่น้องเอ้ย เพราะเฮาก็ธุระหลายไปหั่นไปนี่บ่ซาบ่เซา
เพราะว่า เพิ่นก็อยู่บ้านหัวเนาะ ไปอยู่พุ้น แซ่บเลยใส่แก้วนี่ เอาไปแซ่บบ่
แซ่บมันหอม
ใส่กระเทียม
หอมพริก หอมพริกดิบพี่น้อง
เพราะแต่มันอยากจาม กินเนี่ย
กองให้
เบิ่งสังเกตเบิ่งมือนั่น
แล้วระดับหน้า
แล้วทงนี่ค่ะยังทงนั้น
ก็เฮ็ดหลายทุ่งฮะ
ทงนั้นยังบ่ได้นั้นยังเลย เห็นห้องน้ำยังบ่แล้ว
มาแล้วว่าผู้ไปเก็บกาแฟฮะ
มาแล้ว มาก็
กินเล่นได้เลยจ้ะพี่น้องมันก็บ่ถึงขั้นว่า ส้มกระดักกระดอดอก ปานกลางพอดีกินพี่น้อง
หวาน อยากสุกแล้ว ตัวนี้เราถือว่าสุกแล้วตัว
ถือโอกาสได้มาก็เลยมาลิ้นน้ำเพิ่นพี่น้อง
เพื่อสิได้ไปกันยากน้องจูนี่จีนะเพื่อสิได้ไปหา มาไม่ส่งมื้อนี้นะบะ
สองมื้อสามมื้อสามสองมื้อสามคืน
มาฮอดจังโมง
บ่ายโมง
บ่แม่นบ่มาฮอดมือไข่มุกมาหา
ตื่นมาใหม่พี่
ไข่มุกมาลิ้นตลอด
มา
ใส่ให้เพิ่นไปซื้ออันจ้ามแล้วก็ให้เพิ่น1,000มากูแรง
แม่ เขาไปรับจ้างก่อนเด้อ รับจ้างไปสั่งว่าเขาสิไปรับจ้างก่อนเด้อว่าจับจ้างหยังได้เธอเด้อให้ไปรับจ้างอะว่ะ 1,000 กีบนี่แหละ ไปรับจ้างค่ะเอาจุดนี้กินนะให้ป้าเดือนแล้วก็ให้ซื้อขนมแล้วโอ้ยว่ะ
มึงน้องหน่อยเด้อ
เอาน้องให้แม่นี่แม่จะให้2,000มา บ่เห็นเพิ่นมา
มาได้มาหน่อยหนึ่งเด้อ เฮาเมื่อก่อนเด้อว่ะเฮาเมื่อเอาอัน ชื่อเลยก็ปูเป้ว่ะ
มาปุเป้ได้ถือแม่ให้เอาน้อง
ปูเป้ดื้อได้ไปเรือนเฮาเมื่อก่อนเด้อมาบ่เดียวนึงได้ เออเพิ่นเมื่อเอานั่นนะว่ะ
เอาน้องเพิ่น
แล้วแหละบ่มีผู้ลิ้นนำแหละ น้องจี้เอ้ยแบบตก
มาเด้อ FC คนใดอยากก็มาได้เด้ออยู่กันสะเดือนเต็มต้นพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆมากบักใหญ่บักใหญ่เลย มากได้กันเด้อ
สองต้นต้นนี้ก็แม่ต้นนี้ก็แม่นะ
แต่ต้นนี้มากสิยาวๆยังบ่ได้เอาลงมาซ้ำเนาะ
แม่
มากนี่นะบ่ได้เอาลงมากินแล้วมันก็แซ่บได้ อะเจ๊เจเจ๊เจอยู่
เสียงจุนนี้กับจีนะ เบอร์จื้อถ้าเผื่อจุนนี้เผื่อจีนะให้ลืมนะ เอิ้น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 มาส่งซื้อให้แม่
มีบางวันนี่เด้อ น้อง เลยบ่มีนะ
น้องซื้ออะไร
จีนะ
อืม
เอื้อยเลยชื่อจูนี้จูนี้เลยอย่างนี้จีนะ
อ๋อ
FC คือสิบ่ลืมเนาะบ่าวอินสาวเดือนนะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยเพราะว่า ลงหน้าเด้อพี่น้อง เฮ็ดหน้าจนว่า
ถ่ายแล้ว
ตื่นดึก
ลำหน้ากับท้าย
นะ
ยากลูกนะ
บ่ทันค่ะหมด กินมื้อนั้นเราคือว่า บ่อยากแซ่บมากินมื้อนี้มาคือว่าแซ่บๆเป็นน้ำแจ่วบ่หรือว่าเป็นไง
แซ่บบ่ เป็นคนมากินน้ำเป็นสนุกมากินน้ำอยู่พี่น้อง
ยาน เฮ็ดอะหรือว่าเป็นน้ำแจ่วหรือว่าเป็นน้ำคนมากินน้ำก็บ่จักว่า
สงสัยดีใจแฮงว่าสนุกมาลิ้นแล้วก็ได้มากินมาเยี่ยมมายามเพิ่น กินหยังกระแสเพิ่นว่ากินข้าวกระแสเพิ่นพี่น้อง
ยันแม่นติบ่ กินข้าวก็แซ่บกินข้าวลงมาดูเอ้ยพาวได้ว่ะ ไปแม่นเอาเขาบ่ได้ไวปานนี้นะคอยแม่นเอาเลือกเอาเลือกมากเพราะมันแซ่บๆ
เพิ่นบ่ได้ว่ารถจับไม้มาไฟฟ้าเลยคู่ทื่นๆลง
เออมาถามแล้วแล้วบอกว่า บ่เกี่ยว แซ่บแล้วมันพอดีกิน มากซ้ำนี่
อืม
มันเป็นแบบนี้สุดแล้วแต่มันไม่แมง
ปูเป้หารับนะพี่น้องเอ้ย ป้าไว้นำสาวกุ้ง เบิ่งร้านให้เด้อว่ะ
ให้มุกไปเลย
ไปนี่ไม่เท่า
ไปเลย
นาเกียว มาเด้อพี่น้อง
มันหลายพี่น้องก็จะได้ เลือกกิน มันเป็นแบบนี้ซื่อได้แต่มันบ่ได้แมงได้นี่
คันยามพ่นละนอน
แม่น
ยามนี้บ่มีนอนดอก เปลือกมันนั่นซื่อๆแต่เขาฮ้องอิหยังเพลี้ยกินบ่เปลือกมันหยังสักอย่าง
เฮียติ ทั้งบ่ได้กินหมักสุกได้มากินมากมัน ดิบแต่ว่าอยากหวานนั่นนะ
อืม
แบบเด็กน้อยก็กินได้
ชีสมันหนาเนาะ
ซีนหนาหลายซีน หมากกะทันละบักเลย บักเลยแหละมันขึ้นไหม้แล้วเบอร์นี้มันบ่ได้เป็นหนอนนี่นุมันขึ้นไหม้ได้
อืม อืม
กงนี่ก็ขึ้นไหม้ได้นี่ เห็นหมดต่ำๆหนึ่ง
<coughs> เห็นเราตัดนะตัด
แต่ก้าวให้บอกมันซีมาทางพี่ซีมาทางพี่ พวกนี้ค่ะมันมากินได้คือ
กินตลอดกูเนี่ยค่ะ
ไอ้นะพี่น้องยามมัน
สมัครแล้ว <coughs> มีคนจมหาไปแล้วสงสัยบ่แพทย์จมหาอย่าให้เมื่อแล้วพี่น้องบางครั้งแล้ว
เดี๋ยวแพ้นี่กินฮอตบ่
สมัคร
หาจะเมื่อนี่ติ เมื่อวานนี่บ่
เมื่อวานนี้ เมื่อวันศุกร์เมื่อวานนี้
คันเบาแพนเบิ่งอยู่ก็คือสิยิ้มไปเปื่อยแหละเนาะ
มาเจอบ่าวแพม FC หมดทุกคน โดนๆเทื่อก็ได้มาเยี่ยมหลาน จูนี้จีน่า นั่งนี่ก็เป็นพี่น้องเดียวนี่แหละพี่น้องเลย มาเล่นมาหยังมาหัวนำกันนะ
สะเดือนก็สะเดือนเอิ้นแม่สนุกกับป้าเนาะ
โอ้ลม
สนุกเอิ้นแม่สะเดือนกับอา
แม่น
พี่น้องแบบใกล้ชิด
แบบลูกพี่ลูกน้องทางพ่อเพิ่นพู้นแหละเนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นพู้นเนาะ
ทางพ่อ ทางของลุงอิน
อืม ทางผู้อย่างทางปู่หนูพู้นแหล้ว
แม่นเลย
อืม
บ่แม่นปูหนูบ่ ปูหนูเลยเนาะยากะลีเนาะ
ปู่หนูแล้วอืม FC เบิ่งคือสิน้ำลายแตกนำเนาะ แซ่บนะพี่น้องเอ้ย
แซ่บ ออกหวานๆแน่ส้มๆน้อยๆเนาะ
บัดเมื่อสนุกสิมาเอาน้ำสะเดือดสิมาขอน้ำเพิ่น
เอานะ
มากิน บ่มีหยังนะ
มันน้อยซื่อๆเลย
เลือดกิน
หึ
เลือดกินแบบนี้
ยังชิมบ่
มันวัวข้างในอะคนลายเขาห้องเดือดกินนะ
มาเอาเลยบัดเนื้อ นี่กุกนี่ กุกนี่ก็แซ่บแม่นธรรมดาเลย
แซ่บนะ เรามากิน
แต่ว่าซีนหลายขนาดเลยเด้อพี่น้อง ซีนหลายหลายหมากกะทัน
อืม
หมากกะทันนะบ้านเฮาหลายนี่หมากกะทันกุกอัน ปลาหมายหากะซีนหลายๆได้แต่จะหมากกะทันหยังอะนะบ่แม่นได้หมากกะทันนี่นะ
ทันเทพบ่
จังหวะจังลาวมันพันมาแต่ไส
เป็น พันกระทันเทพใหญ่กว่านี้หน่อยหนึง
เออของเราใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่
แต่ว่าซีนหลายของเราก็แซ่บได้แหละ
ยีนหลายมันก็เป็นมะกะทันพันเม็ดมันน้อย
อืมแม่
อืม
หมากกะทันพัน อันนี้บ่จักทางว่าจะหมากกะทันหยัง
ป่น กระทันป่นพี่น้อง
อันนี้ให้แน่แต่พระเจ้าขายให้ดินหั้นนะ ได้กุกมังไม้หลาย
ตัดนั่นกกม่วงเนาะ
แม่นบ่เลย หึ
ตัดแล้วเนาะว่ากกม่วงยัง
ยังนะไปกินมากมัน
เออ ของน้ำนมกกนี่ก็บ่เป็นเนาะ
500,000 เท่านั้น
เสียเพิ่น ต้นนี้ยังบ่ได้กินจักเทื่อคือว่าได้กินแต่ต้นนั้น
อันไหน
<coughs> เอาน้ำนม <coughs> เงินเพิ่นมีแต่ห่มแต่เงาพี่น้องเอ้ยเย็น นั่งดิ้นกัน
มีแต่กกไม้
มีต้นไม้ต้นตอกมีต้นกล้วยมาหุ่ง
แม่ไปใส่ก็ มีแต่ต้นไม้ ตากเครื่องก็จะบ่อยากแห้ง ต้นไม้หลาย ดินนี่นะบ่ให้มัน
พี่น้อง
หลุดมือ
หลุดมือ อยากแหง
หลุดมือก็บ่เป็นหยัง <laughs> ว่าเสร็จโต๊ะแล้ว
อยากแหง
น้อยสุดได้แต่เซฟ หาทานนั้น
คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุกให้เด้อ
ส่องบ่าวอินสาวเดือนเด้อจ้า
บ่าวแพนพาเพลินเมจิตพอแอสาวแสงมหาไซเด้อจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดี บ๊ายบาย